สวัสดีค่ะ พบกับพรพิมล ชาแนลนะคะ วันนี้ก็จะมาทำเมนูไข่เจียวนะคะ ไข่เจียวเห็ดใส่ใบกระเพรานะคะ วัตถุดิบก็มีไม่เยอะนะคะ มีพริกกระเทียม แล้วก็เห็ด เป็นเห็ดขอนขาวนะคะ หั่นไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็กระเพรา แล้วก็ไข่ 3 ฟองนะคะ เครื่องปรุงก็จะมีน้ำปลากับซีอิ๊วขาวนะคะ ค่ะ แล้วก็มาเริ่มใส่ส่วนผสมลงไปได้เลยนะคะ ก็จะใส่ตีไข่ก่อนแล้วกันนะคะ ตีไข่ให้แตกก่อน แล้วก็ตามด้วยเห็ดเลยนะคะ เอาเห็ดใส่ลงไป ตอนนี้กระทะก็เริ่มร้อนนะคะ ตั้งกระทะรอไว้แล้วนะคะ ใส่พริกสด แล้วก็กระเทียมนะคะ แล้วก็น้ำปลานะคะ กะเอานะคะ น้ำปลาไม่ต้องเค็มมากนะคะ แล้วก็จะใส่ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วขาวนิดหน่อยนะคะ โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ตีไข่อีกรอบหนึ่งนะคะ ตีให้เข้ากัน ตีให้ไข่ขึ้นฟองเลยนะคะ เวลาเจียวจะได้ฟูๆนะคะ แล้วก็ใส่ใบกะเพรา ใส่กะเพราลงไป ประมาณนี้นะคะ เป็นเมนูง่ายๆนะคะ ง่ายมากๆเลยนะคะ ใส่ส่วนผสมลงไป ไข่ก็ให้ขึ้นฟองนะคะ ขึ้นฟองเลย แล้วก็จะนำไปเจียวนะคะ กระทะร้อนแล้วค่ะ น้ำมันก็จะเยอะนิดนึงนะคะ ควันขึ้นแล้วค่ะ ควันลอยแล้ว ใส่ไข่ลงไปเลยนะคะ รอให้ไข่เซ็ตตัวก่อนนะคะ เราต้องคอยดูนะคะ ข้างล่าง กลัวไข่ไหม้นะคะ ระวังไข่ไหม้ เช็คดูด้านล่างด้วยนะคะ กลิ่นหอมมากเลยค่ะ กลิ่นหอมหอมมาแล้วนะคะ ไข่เจียวหอมๆ ใช้ไฟกลางๆก่อนนะคะ ช่วงนี้ ไข่ก็เริ่มเซ็ตตัวแล้วนะคะ ด้านล่างก็เริ่มสุกแล้ว แล้วก็มากลับด้านกันนะคะ กลับด้านกัน ค่อยๆนะคะ นี่นะคะ ค่อยๆ โอเคนะคะ ได้แล้วนะคะ ค่อยมาเร่งไฟนะคะ เร่งไฟ เร่งไฟกลางค่อนไปทางแรงนะคะ ไข่จะได้แบบมีความกรอบนอกนุ่มในนะคะ กลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ หอมกลิ่นน้ำปลา ไข่เจียวขอแนะนำว่าให้ใส่น้ำปลานะคะ จะได้หอมหอมนะคะ กลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ ดูข้างล่างก่อน เช็คดูข้างล่างก่อน เดี๋ยวรอไปสักพักหนึ่งนะคะ รอข้างล่างเหลืองๆก่อนแล้วค่อยกลับด้านอีกครั้งหนึ่ง ต้องคอยหมั่นเช็คดูนะคะ สีสวยแล้วค่ะ สีเริ่มสวยแล้ว ดูก่อนดูอีกครั้งหนึ่ง ด้านล่างได้หรือยัง รู้สึกว่าไข่จะแยกเป็น2ชิ้นแล้วนะคะ ตอนนี้ แต่ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าใช้ไข่เยอะนะคะ 3 ฟอง แล้วก็ใส่เห็ดด้วยนะคะ แยกเป็น2ชิ้นแล้วค่ะ <laughs> ไม่เป็นไรเนาะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนดูข้างล่างก่อนว่าได้หรือยัง อีกสักพักหนึ่งนะคะ ไปเรื่อยๆก่อนนะคะ กลิ่นหอมมากๆเลย รู้สึกว่าจะได้แล้วนะคะ แล้วก็มาพลิกกลับด้านอีกครั้งหนึ่ง โอ้ ได้แล้ว ได้แล้ว โอเค แล้วก็จะได้ไข่เจียว หอมๆนะคะ เร่งไฟแรงเพื่อที่จะรีดน้ำมันนะคะ แล้วก็มาตักใส่จานได้เลย ปิดแก๊สเลยนะคะ ตักไข่ใส่จานแล้วนะคะ นี่นะคะ ชิ้นที่หนึ่ง <laughs> ไข่แยกเป็นสองชิ้นนะคะ ตอนนี้ สองชิ้น สามชิ้นเลยนะคะ เดี๋ยวมาวางต่อกันเอานะคะ ไม่เป็นไรเนาะ นี่ได้แล้วค่ะ เสร็จแล้ว สวยๆ นะคะ สวยๆ เลยนะคะ แล้วอีกชิ้นหนึ่ง อีกชิ้นหนึ่ง กรอบๆ นะคะ กรอบนอกนุ่มใน นี่นะคะ ระวังร้อนด้วยนะคะ กระทะร้อน โอเค เราก็จะได้ไข่เจียวหอมๆ กินกับข้าวสวยร้อนๆ นะคะ ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ไข่เจียวกะเพราใส่เห็ดนะคะ แต่งหน่อย แต่งให้สวยๆ ตกแต่งให้สวยๆ หน่อยนะคะ นี่เสร็จแล้วค่ะ ไข่เจียว ไข่เจียวเห็ดนะคะ ใส่ใบกะเพราด้วยนะคะ หอมๆ เลย ค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้กับพรพิมล ชาแนลด้วยนะคะ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ ขอให้โชคดีมีความสุข สุขภาพแข็งแรงนะคะ